นี่ไม่ใช่การประท้วงแต่ประการใด เรามาเดินรณรงค์งดใช้โฟมนะครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อรณรงค์การงดลดใช้โฟมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ ทั้งฝั่งร้านค้าแล้วก็ผู้บริโภคนะคะ เพื่อลดอันตรายที่เกิดขึ้นจากภัยหรือสารเคมีที่ปนเปื้อนมาจากภาชนะโฟม แล้วก็อันตรายหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ กิจกรรมของโครงการนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 กิจกรรมทั้งหมด กิจกรรมแรกนะคะ ก็จะเป็นการเดินรณรงค์ขบวนการลดงดใช้โฟมนะคะ ภายในมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะที่ผ่านมา และในการเดินขบวนรณรงค์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 28 พฤศจิกายน ณ บริเวณนอกมหาวิทยาลัยก็คือแถวแถววัดนาวงนะคะ ซึ่งได้รับความร่วมมือนะคะจากทางสธ.หมู่ 1 ตำบลคูคตนะคะ ให้ความร่วมมือในการอำนวยความสะดวกสถานที่ และก็มีนักศึกษานะคะที่ลงทะเบียนในรายวิชา 4 รายวิชา ได้แก่รายวิชาเภสัชวิทยา พิษวิทยา ชีวเคมีทั่วไป และก็พยาธิชีววิทยาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อยากจะขอขอบคุณศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยรังสิตที่มอบทุนวิจัยในการศึกษาพฤติกรรมการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารนะคะ ซึ่งหลังจากจบกิจกรรมนะคะ ก็พบว่ามีผลตอบรับที่ดีขึ้นทางร้านค้าก็ให้ความร่วมมือในการที่จะลดภาชนะโฟม โดยหันมาใช้ภาชนะทดแทนนะคะ ค่ะก็อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการร้านค้านะคะ อยากจะให้งดการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภค แล้วก็เพื่อประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยหันมาใช้ภาชนะบรรจุภาชนะที่สามารถทดแทนกล่องโฟมได้ค่ะ มาจากธรรมชาติ